วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปปะเอือยนะครับผมรีสอร์ทชื่อ
สกายบับเบิ้ลค่ะ
นะครับผมซึ่งที่นี่นะครับเราก็เคยไปกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศ
บรรยากาศดีสระน้ำสวยค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกที่น่าประทับใจ
รู้สึกว่าคนดูแลก็รู้สึกแบบค่อนข้างใส่ใจเลยแล้วก็ มือใหม่ไปไม่ได้รู้สึกเหมือนกังวลอย่างนี้ดีกว่า
นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน่าจะครึ่งปีแล้วมั้งนะฮะจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับที่ปะเอื่อยนะครับผมรีสอร์ทที่นี่นะครับที่อยู่ในกรุงเทพนะครับและแน่นอนนะครับก่อนจะไปเนอะสำหรับคนที่จะไปที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับผมกินไอ้นี่ก่อนไปด้วยนะครับ NDU นะครับผมอาหารเสริมจากญี่ปุ่นนะครับผมกินก่อนไปนะครับผมจะได้ไม่อายนะครับผมไม่ต้องไป นั่งปั่นนะครับผม ริมสระอะไรอย่างนี้เนอะเราจะได้แบบเดินเชิดๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะไปเนี่ยปะเอื่อยนะครับผมกับ NDU นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราเริ่มกันตั้งแต่หน้าทางเข้านะครับถ้าขับมาจากทางมอเตอร์เวย์เนี่ยตามอากูมาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือเนอะนะครับประตูหน้าทางเข้าก็จะเป็นสังกะสีนะครับเป็นรั้วๆไม้ไผ่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยอัปเดตด้วยนะครับธีมคริสต์มาสปีใหม่พอดีเลยนะครับอ่ะพอเปิดประตูเข้ามาด้านในนะครับก็ตรงเข้าไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็น reception นะแล้วก็ ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะเป็นทางเข้าโซนห้องพักนะครับแต่เราก็เดินตรงเข้าไปที่ reception กันก่อนนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นด้านในแล้วนะครับอันนี้จะเป็นส่วนกลางนะครับก็จะมีพวกโต๊ะอาหารมีโซฟาสำหรับนั่งเล่นนะครับมีล็อกเกอร์นะสำหรับคนที่ไป day visit นะครับออกจากห้องส่วนกลางนะครับก็มุมสระน้ำเนอะนะครับบรรยากาศตอนช่วงเย็นแบบสัก 4-5 โมงเนี่ยนะครับผมว่ากำลังชิลดีนะครับแล้วก็คิดดูปาร์ตี้ตรงเนี้ยนะครับโดดลงสระนะครับเปิดจากมุมส่วนกลางมาเนี่ยปุ๊บโดดลงแบบวิ่งลงสระได้คือแบบว่า มันน่าลองเนอะแค่คิดก็แบบโอเคสนุกแล้วฮะแต่แบบเอ๊ะนะครับเห็นไหมที่เขามีกั้นสแลนสีฟ้าๆครับไว้เนี่ยคือบอกเลยนะครับว่าตรงเนี้ยอัปเดตเลยนะครับแต่คือผมไปด้วยคือแบบเขาไม่ได้ให้ไปรีวิวไงคือกูอยากไปเที่ยวเองอะก็ไม่รู้ว่าแบบเขามีทำกันอยู่นะครับผมก็คือเหมือนว่าเดี๋ยวเขาบอกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับในเดือนหน้าเนี่ยก็คือเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ที่เขาบอกนะ ก็คือที่ Sky Bubble เนี่ยนะครับจะมีบ่อออนเซ็นแล้วนะครับให้แช่อีกหนึ่งที่นะครับก็แอบถ่ายบ่อมาให้ดูนะบอกเลยว่าแบบมันน่าจะชิลอ่ะเพราะบ่อแบบ กว้างมากนะครับจากสายตาน่าจะลงได้เป็น10คนนะครับเรียกได้ว่าแบบที่เนี้ยเดี๋ยวบอกเลยว่าต้องมีกลับไปทำรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับคือเขาไม่ได้จ้างเนอะก็ กูอยากไปเนี่ยโชว์ให้ดูเลยว่ามันเสียตังค์จริงเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมไป day visit อ่ะก็คนละแบบเนี่ย360นะนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปแช่กันให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับกับออนเซ็นที่ Sky Bubble นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับอ่ะที่ห้องแล้วกันนะครับที่นี่ก็มีทั้งหมดเนะ3ห้องนะครับเรียงกันเลยนะห้องปกติ2ห้องนะครับแล้วก็ห้องใหญ่1ห้องนะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือที่ชอบที่เนี่ยบอกเลยว่าแบบมันสะอาดนะครับห้องน้ำก็ดูดีดูสะอาดมีแป้งเด็กแคร์อีกกันมานะครับผมแล้วก็อย่างห้องที่1กับห้องที่2นะครับจะเป็น กระจกเนี้ยแบบเปิดส่องเข้าหากันได้สบายครับใครชอบก็ไม่ต้องปิดม่านเนี่ยเปิดมาให้หมดทุกผ้าม่านนะครับผมแล้วก็เนี่ยนะครับช่วงเย็นอย่างที่ผมบอกอ่ะคือมองออกมาจากในห้องบรรยากาศมันคือได้นะครับผมคือต้องแอบของมุมนี้นะครับผมแล้วก็ลองคิดดูนะครับผมว่า นะแบบเดินผ่านแบบ ปะเอื่อยนะครับเข้าใจตรงกันนะบอกเลยว่ามันสวยนะครับแล้วยิ่งแบบเวลาเนี่ยมุมสระน้ำถ่ายรูปนะครับสวยมากนะครับผมบอกเลยนะครับส่วนตรงที่ล้างตัววันเนี้ยนะครับผมก็คือ ที่ล้างตัวสำหรับ day visit มันก็จะมีห้องน้ำให้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายมานะครับเพราะมันมีคนอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าตรงไหนมีคนนะครับอย่าไปถ่ายเนอะนะครับก็เป็นความส่วนตัวของเขานะครับและก็สำหรับที่นี่นะครับสำหรับคนที่ติดตามเนี่ยนะครับที่นี่ก็จะมีแบบเป็นปาร์ตี้ pool นะครับ pool party pool สลับกระกูนะครับผมคือแบบบอกเลยว่าสระสวยขนาดเนี้ยนะครับผมแบบมันเหมาะมากๆอ่ะแล้วก็ปาร์ตี้ที่นี่เขาจัดถี่มากๆนะครับใครชอบอยากมาลองสัมผัสบรรยากาศรีสอร์ทปะเอือยปะเอือยนะครับผมก็ลองเลยนะครับกับที่นี่นะ Sky Bubble นะครับผมที่สำคัญเตือนอีกรอบหนึ่งจะไปอย่าลืมกิน NDU ไปก่อนนะครับคนเขาจะได้ไม่มองเราว่าเป็นไออ่อนนะครับผมอ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามารอกันเลยว่าอัปเดตหน้าหลังจากที่สระเขาเสร็จหลังจากที่บ่อออนเซ็นเขาเสร็จแล้วเนี่ยบรรยากาศนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างอ๋อก็ อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับใครที่ไปตอนนี้ก็อาจจะมีก่อสร้างเนอะคนงานเขาจะเสร็จงานประมาณ5โมงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือช่วงเวลาก่อนหน้าเนี่ยก็อาจจะมีคนงานใครที่อยากไปแบบเป็น private ก็หลัง5โมงนะครับอันนี้ก็ฝากบอกกันด้วยแล้วเขาก็บอกว่าจะเสร็จตอน อะไรวะเสร็จตอนสิ้นเดือนนี้นะครับก็เราก็บวกลบไปให้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะช่างก็รู้ๆกันอยู่นะว่าแบบว่าไม่มีหรอกเสร็จตรงเป๊ะตามเวลานะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ